แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอความยาวประมาณ ห้าร้อย คำสำหรับช่อง YouTube AutoBrute เกี่ยวกับรถถัง วี หนึ่งร้อยห้าสิบ Commando ของไทยในปี สองพันยี่สิบหก โดยไม่มีหัวข้อและเริ่มต้นโดยไม่ใช้คำว่า Welcome ดังที่คุณขอ ขีดขีดขีด ในปี สองพันยี่สิบหก นี้รถหุ้มเกราะ วี หนึ่งร้อยห้าสิบ Commando ยังคงเป็นหนึ่งในกำลังรบหลักที่กองทัพไทยยังใช้งานอยู่ แม้จะผ่านเวลามาหลายสิบปีตั้งแต่ถูกนำเข้าประจำการครั้งแรก แต่ด้วยการปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง รถคันนี้ยังคงสามารถตอบสนองภารกิจได้หลากหลายรูปแบบในยุคปัจจุบัน ทั้งในด้านการลาดตระเวนการสนับสนุนทางยุทธวิธีและการขนส่งกำลังพลในสถานการณ์เสี่ยงสูง วี หนึ่งร้อยห้าสิบ Commando มีต้นกำเนิดจากประเทศสหรัฐอเมริกา ถูกออกแบบโดยบริษัทคาดิลแลกเกตซึ่งเป็นรถหุ้มเกราะล้อยางขนาดเบา ใช้งานได้ทั้งในสภาพแวดล้อมเมืองและพื้นที่ทุรกันดาร ตัวรถใช้ล้อยาง สี่คูณสี่ มีความเร็วสูงสุดประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและมีความคล่องตัวสูงในการปฏิบัติการภาคสนาม สำหรับประเทศไทย วี หนึ่งร้อยห้าสิบ Commando ถูกนำมาใช้งานหลายสิบคันตั้งแต่ช่วงทศวรรษ เจ็ดสิบ โดยถูกประจำการในหลายหน่วยทั้งในกองทัพบกและหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ปัจจุบันแม้ว่าจะมีอายุมากแต่ไทยได้มีการปรับปรุงระบบภายในใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ระบบสื่อสารและการเสริมเกราะบางจุดเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับคนประจำรถ ในปี สองพันยี่สิบหก หนึ่งในจุดเด่นของ วี หนึ่งร้อยห้าสิบ Commando ที่ยังทำให้รถรุ่นนี้มีบทบาทสำคัญ คือความอเนกประสงค์ของแพลตฟอร์ม ตัวรถสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นปืนกลขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร หรือปืนใหญ่อัตโนมัติ ยี่สิบ มิลลิเมตร ขึ้นอยู่กับภารกิจโดยยังสามารถติดตั้งปืนครกหรือจรวดต่อต้านรถถังในบางรุ่นได้อีกด้วยทำให้สามารถใช้งานได้ทั้งเชิงรุกและเชิงรับในสถานการณ์ต่างๆ ในภารกิจของไทย วี หนึ่งร้อยห้าสิบ Commando มักถูกใช้งานในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง เช่นชายแดนภาคใต้หรือในภารกิจคุ้มกันขบวนขนส่งเสบียงและกำลังพล รวมถึงใช้ในการรักษาความสงบในเมืองเมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ความไม่มั่นคง ตัวรถที่มีขนาดไม่ใหญ่เกินไปทำให้สามารถเคลื่อนที่ในถนนแคบหรือพื้นที่ซับซ้อนได้ง่าย แม้ว่าเทคโนโลยีของ วี หนึ่งร้อยห้าสิบ จะไม่ล้ำหน้าสู้รถหุ้มเกราะรุ่นใหม่ๆ แต่ข้อดีคือความทนทานซ่อมบำรุงง่าย และมีต้นทุนการปฏิบัติงานต่ำด้วยความสามารถในการดัดแปลงและประยุกต์ใช้งานที่ยืดหยุ่น ทำให้ยังเป็นทางเลือกที่ดีในยุทธศาสตร์ของกองทัพไทย โดยเฉพาะในยุคที่การปรับตัวและความคุ้มค่ากลายเป็นปัจจัยสำคัญขององค์การจัดกำลังรบ สำหรับอนาคตยังไม่มีแผนการปลดประจำการ วี หนึ่งร้อยห้าสิบ Commando อย่างเป็นทางการเพราะกองทัพยังคงใช้รถรุ่นนี้ร่วมกับยานเกราะรุ่นใหม่ เช่น First Win หรือ Black Widow Spider ที่เริ่มเข้าประจำการเพื่อกระจายภาระงานตามความเหมาะสมของพื้นที่และภารกิจ ขีดขีดขีด